ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สั่งพิมพ์งานตัวเครื่อง DTF แล้วนะครับตัวเครื่องฟีดเฉพาะกระดาษออกมาไม่ยอมพิมพ์งานให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กัน ครับสำหรับวิธีแก้เนี่ยให้เตรียมเทปกาวหนังไก่นะครับที่มีความหยาบลักษณะแบบในวิดีโอนะครับแบบนี้ มีความหนาเนี่ยประมาณหน้ากว้างสัก1นิ้วหรือ2นิ้วก็ได้นะครับติดบริเวณทางขวานะครับก็คือฝั่งนี้ เว้นจากตัวขอบของตัวฟิล์มเนี่ยประมาณ 1-2 เซนนะครับเวลาแปะเนี่ยให้ตำแหน่งตัวเทปตัวนี้นะครับตรงกับตัวลูกยางด้านในตัวเครื่อง ในส่วนของวิธีการใส่
ลูกค้าจองอันนี้
การใส่กระดาษก็วางตัวฟิล์มลงไปนะครับให้ตัวเทปกาวเนี่ยอยู่บริเวณตัวลูกยางตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาสั่งปริ้นนะครับ จับกระดาษช่วยเอาไว้ จับตัวกระดาษช่วยเอาไว้เพื่อให้ตัวฟิล์มเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับตัวเครื่องก็จะเริ่มพิมพ์งาน